สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้ก็ พามาอัปเดตนะครับ ที่ทีมช่างนะครับกำลังทำการก่อสร้างอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ว่ามีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างนะครับผม วันนี้แดดร้อนมากนะฮะ
ทำไม่นะหรือเอาไว้โชว์เกวียนหรือเปล่านะสิซื้อมาใหม่นะครับเบิ่งครับ กับบูนะคิดต้องเพิ่นดอกนะเท่ากับเบิ่งไปเรื่อยนะเจ้าของสวนเพิ่นสิตัดจังได สิจัดจังไดเฮ็ดแบบใดก็เบิ่งไปวันต่อวันเนาะ จากทีมช่างชาวบ้าน แดดกำลังฮ้อนฮอต ทางคนกัน
โอ้ นี่นะแดดเปรี้ยงเลยไม่มีเมฆเลยนะครับ
อืม แดดร้อนมากเลยวันนี้
ทุกคนดูนะ
อันนี้เป็นห้องน้ำของเมดีนะครับ
โอ้
ก็เตรียมไว้ ต้อนรับแขกนะครับ นะครับนะครับ
เป็นหยัง แต่สองฝั่งมันพอกัน พอพอแล้วจะเฮ็ดไปยังไง มันพอกันเอาขยับพอแล้วเนาะ
แห้งสวยแห้งไกลสีเที่ยงแดดก็แห้งๆครับ ครับผม คือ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 แดดนะครับ
สงสารทีมช่างมากนะ ขนาดเรานั่งอยู่ใต้ต้นร่มไม้ตรงนี้นะครับ
เรายังร้อนใช่ไหม
แต่ยังร้อนยังระอุเลยนะครับ จากเปลวแดดที่แผดเผานะครับ
แดดแรงมากเลยเนาะ ดู ไม่มีก้อนเมฆเลยพี่เสือ พระอาทิตย์ โปร่งใสมากเลย
<laughs> ฟ้าเป็นฟ้า โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ อ้าวนั่นไงอะไรมาแล้วมาเมื่อไหร่อ่ะ
อะไรอ่ะ
นู่นอิฐ
ที่ไหน
นู่น
โอ้ยมาแต่เมื่อวานแหละ
อ้าวเหรอทำไมเราไม่เห็นกับเขา
อ้าวพี่เสือไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
หนูเห็นแต่เมื่อวานแหละ
โอ้นี่นะอิฐมาส่งแล้วนะ ตรงนั้นน่าจะเป็นส่วนของ ห้องน้ำนะครับ
เขาอีกได้นั่นเหรอพี่ทำ
ใช่เขาอยากให้เป็นห้องน้ำที่สวย
เหรอ
เป็นจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินได้อะไรเงี้ยอืม
อืม จ้างช่างนี้เหมือนกันเหรอ
น่าจะใช่ครับผมใช้ทีมช่างชาวบ้านนะครับ
อืม
คือตอนนี้พี่เสือก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเช้าเขากำลังทำอะไรนะ เอฟ ซีก็ต้อง
ไม่มียังไม่มีใครทราบเลย
อ่า เอฟ ซี ก็ต้องดูคลิปตามตามอัปเดต เหมือนกับที่พวกเรามาอัปเดตให้ดูทุกวันทุกวันเนาะนะครับจะได้ทราบนะ ติดตามไปเรื่อยๆนะทุกคนว่าจะเป็นอะไรนะ
ทางตรงนั้นตรงนั้นเลยไปอีกซอย ไปอีกอันสี่เส้น อีกมันจะได้แปดสิบแปดสิบเอ็ดหนึ่ง โอ้ยมันตีล่ะ
หมื่นกว่าวิวตอนนี้นะ
ออกมาแล้ว นี่นี่เนี่ยนะ
เกือบสิบกว่า
นี่บ่ เออนี่ เออนั่นล่ะ
วันนี้เสียบอยวีเสือไทยเนาะ
เออนี่ล่ะ
ขึ้นแบบ
ที่ส่งออกมาหลาย ขีดไว้เอาปูขีดข้างในไว้นะ ตามตัวนี้
อะไร แม่มาต่อยให้ดูอะไร
ไม่รู้เขาเรียกว่ากล้วยอะไรไม่รู้ไปดูไปดูไปดู
ได้ยินแต่ว่ากล้วยด่างกล้วยด่าง
แล้วเราเราหมู่บ้านเราเอาตั้งกันไว้
ไปดูไปดูนะฮะใช่หรือไม่นะครับ
ไม่
โอ้แดด <laughs> แดดแรงจริงๆนะฮะ
แดงจนเขียว
พี่เสือไปดูกล้วยใบด่าง
ไหน ไปดูไปดูไปดู แม่มาต่อยบอกมีกล้วยใบด่างนะครับ
มีใครเหยาะอะไรใส่ให้มันด่างหรือเปล่าแม่
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่หรอก
ดูดิเผื่อมีเห็นเห็ดพี่เสือ
นี่ด่างจริงๆนี่
อ้าวจริง
เนี่ยหนูไม่ได้โกหกนะ
มันคือเรื่องจริง
โอ้
นี
จริ่งไหมอ่ะ
กล้วยใบด่าง
โอ
อ้าวมายังไงเนี่ยต้นเดียวด้วยนะฮะนอกนั้นไม่มีด่างนะครับ
้
ทุกคนดูนะเห็นไหมครับ กล้วยใบด่างเป็นเรื่องจริงนะครับ
มันมีอยู่จริงเหรอ
อืม
จริงแล้วใช่ไหมทีนี้
จริงเลยของแท้เลยนะฮะใบด่างจริงๆนะเนี่ยนะครับ
ทำไมไม่เหมือนเยอะจังเลย
อ่าต้นอื่นไม่มีนะเนี่ย
พี่เสือ
นี่เห็นไหมต้นอื่นไม่มีนะฮะ ไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ยได้จังกึม
มีต้นเดียวด้วยนะ
ได้จังกึมไอ้ตรงที่เราเจอเห็ดอะได้ไปดูอัปเดตบ้างเลยยังโตหรือยังเห็ดอะ
มันตายหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
ไปไปข้างนอก
มันเป็นเห็ดผีเบอร์
เห็ดผีเบื่อกินแล้วซักแงกแงก
อ๋อเห็ดผีเบื่อ ไอ้เราก็นึกว่าเห็ดปวก
เราก็นึกว่าเห็ดปวกแต่ที่จริงแล้วว่ามันไม่ใช่พี่เสือมันเป็นเห็ดผีเบอร์
อ๋อเมื่อวานมี เอฟ ซี ถามมา
อย่าเอาไปกินนะ
แล้วพี่เสือรู้ไหมเห็ดผีเบื่อคืออะไร
ห้ามไปเก็บมากินนะ
ไม่รู้
เห็ดผีเบื่อคือกินแล้ว
ตายนะ
มี เอฟ ซีถามมานะว่าพี่เสือไปดูเห็ดมันโตหรือยัง
ตาย
มันตายหมดแล้ว
<laughs> คือมันตายเองเลยเหรอ
เออ
อ๋อ
พี่เสือน่าจะเอารถไฟฟ้ามาขี่แข่งกัน
นั่นแหละเร็วๆนี้แหละ
จะไปเก็บของมานะ
จะไปยกมา
หื
สิ้นเดือน
เดี๋ยวก็
ไปเลยจังเกิมหนึ่งสอง
เดี๋ยวก็สิ้นเดือน
ไปไหนกัน
แข่ง
โอ้ยสองสาว
เร็ว
รถหนูมันไอ้นี่แล้วคอมันดึงดึงแล้ว
คอดึงดึง
เพิ่งซื้อนะเนี่ย
หนึ่งสองไป
เนี่ย
อ่ะ ขับรถเล่นเป็นเด็กน้อยเลยนะฮะแดจังกึมกับ แม่มาต่อยนะครับ โอ้ แดดร้อนจริงๆทุกคน เดี๋ยวก็ ไปลงนาแล้วนะทุกคน ไปถอนหญ้านะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ไม่ได้ไปช่วยดำนานะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ อย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Coffee ที พี Coffee ที พี Coffee กาแฟที่หอมหอมนะครับ ผ่านช่อง YouTube เสือพาไปเนาะนะครับ อ้าว อ๋อ นึกว่าอะไร นะต้นไม้นะครับที่ นะช่างเขาเอามาแช่ไว้ตรงริมสระนะครับ เพื่อไม่ให้มันร้อนเนาะนะฮะ นั่นนะครับ เป็นการฟื้นฟูก่อนที่จะปลูกนะฮะ คือเห็นเขาบอกว่าถ้าเราซื้อต้นไม้มาใหม่ๆอย่าเพิ่งรีบปลูกทันทีเนาะ ให้ตั้งไว้ให้อยู่ใกล้น้ำให้มีน้ำ ให้เขาได้ฟื้นฟูตัวเองก่อนจากการเดินทางนะ มันทำให้เขาแบบเหี่ยวเฉาบอบช้ำนะฮะ เราจะต้อง อ่าใช้เวลาสักสองสามวันเนาะฟื้นฟูเขาก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยเริ่มปลูกเนาะนะครับ อย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Coffee นะครับ ในนามช่องเสือพาไปนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะฮะ รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆนะฮะ ที พี สกินครีม เซรั่ม เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ แล้วก็ Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะฮะ ผ่านช่องเสือพาไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ